สวัสดีค่ะ พบกับครัว Lady Cook อีกครั้งนะคะ วันนี้ Lady Cook มีเมนูของว่างทานเล่นอีกอย่างมาแนะนำค่ะ วันนี้จะมาชวนทำกล้วยปิ้งราดซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าค่ะ การเลือกกล้วยน้ำว้านะคะ ให้เลือกกล้วยครึ่งสุกครึ่งดิบแบบนี้นะคะ ถ้าเลือกแบบนี้ก็จะได้กล้วยที่ไม่เละไม่ฝาดแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของซอสค่ะ ที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีกะทิค่ะ ตรงนี้เลือกใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ตรงนี้ใช้อยู่ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เอาไว้ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เพิ่มความเค็มนะคะ อันนี้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ในส่วนของกล้วยนะคะ Lady Cook จะเอามาเข้าเตาอบลมร้อน Air Fryer นะคะ แทนการปิ้งด้วยเตาถ่านนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้กล้วยสุกสม่ำเสมอกันดีนะคะ หลังจากที่เอาเข้าเตาอบแล้วค่ะ ตรงนี้ใช้ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาซีนะคะ เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ รอให้กล้วยสุกนะคะ ในส่วนของซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ เราก็จะใช้กะทิค่ะ เคี่ยวกันกับน้ำตาลปี๊บนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ หลังจากที่เคี่ยวแล้วก็หนืดได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใช้น้ำเปล่าผสมกับแป้งข้าวโพด แล้วก็เติมลงไปนะคะ เติมด้วยเกลือ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้กล้วยสุกได้ที่แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สุกทั่วสม่ำเสมอดีนะคะ แล้วก็ซอสมะพร้าวอ่อนของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะนำกล้วยค่ะ หาอุปกรณ์มาบดนะคะ บดให้ได้ในรูปของแบนๆนะคะ หรือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จาน แล้วก็ราดซอสมะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยปิ้งราดซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้ได้มาจากเว็บไซต์พาทำพาทาน ดอทคอม นะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสูตรณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ยังไงท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูได้นะคะ ทำทานเองเล่นๆอร่อยที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชม Lady Cook Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเมนูใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย